บทที่572 3ใน 4 ความแข็งแกร่งและความมั่นใจในตนเองได้เพิ่มความสูงส่งและพลังให้กับใบหน้าที่สวยงามของเธอแล้ว การยืนอยู่บนเวทีได้กลายเป็นจุดสนใจของผู้ชมไปแล้ว ดวงตาของทุกคนจับจ้องไปที่เม่กงจือทีละคนเมื่อคนทั่วไปมองอยู่สายตาของเธอก็หันไปทางฝั่งตรงข้ามกับคู่ต่อสู้ของเธอ เป็นชายคนหนึ่งซึ่งอยู่ห่างออกไป2 เมตรมีรูปร่างหน้าตาธรรมดาและมีดวงตาที่แคบยาวคู่หนึ่งมีเส้นบางๆบนใบหน้าและเส้นสีม่วงเหล่านี้เป็นเส้นโค้งทำให้ผู้คนรู้สึกแปลกๆขนของมันยังเป็นสีม่วงอีกด้วยและถ้าเห็นการมีอยู่ของมันในตอนกลางคืนมันจะทำให้ผู้คนรู้สึกขนลุกและเย็นชาอาย่างแน่นอน ผู้เล่นรายนี้มีชื่อเสียงมากในการแข่งขันรายบุคคลเพราะมันเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ได้ทำการสังหารมากที่สุดในการประลองยอดฝีมือของศาลบรรพบุรุษผู้เข้าแข่งขัน5คนเสียชีวิตด้วยน้ำมือมัน ในเวลานี้เมื่อดวงตาของมันจ้องมองไปที่ไม่กงจือรูม่านตาของมันลุกขึ้นโดยไม่รู้ตัวและรัศมีที่มืดมนยิ่งสูงขึ้น เห็นได้ชัดว่ามีเจตนาฆ่า เนื่องจากเส้นทางศัตรูนั้นแคบเมื่อวานเสี่ยวซานและไม่กงจือทำลายกลุ่มพี่น้องเม้งเตเต้อย่างรุนแรงวันนี้คนที่เธอพบในการแข่งขันรายบุคคลคือผู้เล่นเผ่ามังกร ต้องบอกว่าเผ่ามังกรเป็นเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังจริงๆใน8อันดับแรกมี3เผ่าพันธุ์มังกรเม้งเตเต้ถูกคัดออกจากการแข่งขันเนื่องจากได้รับความเสียหายอย่างหนักในบรรดาผู้เล่น4คนในครึ่งล่างยังมีผู้เล่นมังกร2คนคนหนึ่งอยู่ข้างหน้าไม่กงจือและอีกคนจะแข่งขันกันในภายหลัง และผู้เล่นเผ่ามังกรตรงหน้าเธอก็เป็นสายพันธุ์ที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมในหมู่เผ่ามังกรคือเผ่ามังกรพิษ สาเหตุที่มันฆ่าได้มากในเกมที่แล้วนั้นก็เกี่ยวข้องกับคุณสมบัติที่มีพิษร้ายแรงของมันเช่นกันจำนวนมังกรพิษที่สืบทอดมานั้นหายากมากและมีมังกรพิษอยู่ไม่มากนักในหมู่พวกเขา ผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดคือผู้ที่อยู่ในวังของจักรพรรดิอสูรทมิฬ ดังนั้นทั้งเผ่ามังกรพิษจึงอยู่ภายใต้ที่กำบังของจักรพรรดิอสูรทมิฬ ผู้เล่นเผ่ามังกรพิษที่ด้านหน้าของเธอนั้นแต่เดิมเป็นผู้คุ้มกันมาพร้อมกับเม้งเตเต้เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันคำสั่งที่ได้รับคือช่วยเม้งเตเต้เคลียร์ทางแต่เขาไม่ได้คาดหวังว่ามันจะยังมีชีวิตอยู่แต่เม้งเตเต้ถูกกำจัดไปแล้ว แม้ว่าชายผู้นี้ดูเหมือนจะมีเจตนาฆ่าอย่างดุเดือดบนพื้นผิวแต่ในใจของเขาเขายังคงพอใจเล็กน้อยเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บหนักของเม้งเตเต้ เหตุผลนั้นง่ายมากแต่เดิมเม้งเตเต้เป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของจักรพรรดิอสูรทมิฬตอนนี้จักรพรรดิอสูรทมิฬต้องเลือกอีกครั้งถ้าเขาสามารถทำงานได้ดีขึ้นในเกมและแม้กระทั่งเอาชนะการดำรงอยู่ตรงหน้าของเขาที่ทำร้ายเม้งเตเต้อย่างรุนแรง นั่นหมายความว่าเขาน่าจะได้รับการสนับสนุนจากจักรพรรดิอสูรทมิฬมากที่สุดหรือไม่ ในบรรดาตระกูลมังกรประมาจารย์ร่วมสมัยที่มีอำนาจมากที่สุดคือจักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่แต่จักรพรรดิอสูรคริสตัลไม่ค่อยดูแลเขาเขาไม่เคยตั้งใจจะเลือกผู้สืบทอดการสนับสนุนของจักรพรรดิอสูรทมิฬมีความสำคัญเป็นพิเศษสำหรับเผ่ามังกร ดังนั้นในเวลานี้ผู้เล่นเผ่ามังกรพิษจึงมีความคิดมากมายแม้ว่าเม้งเตเต้จะแพ้เมื่อวานนี้แต่ก็ไม่คิดว่าจะแพ้มาก่อน ท้ายที่สุดคุณสมบัติพิเศษของมันและการมีอยู่ของคุณสมบัติที่เป็นพิษสูงก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้มันเป็นไปได้ที่จะหาวิธีใหม่ในการเอาชนะคู่ต่อสู้ ผู้ตัดสินมองไปที่ผู้เล่นสองคนแยกจากกันและเห็นว่าพวกเขาพร้อมแล้วจึงประกาศเริ่มเกม เกมนี้สะดุดตาที่สุดในบรรดารอบ8คนอย่างไม่ต้องสงสัยไม่กงจือแข่งขันอย่างต่อเนื่องทุกวันในการแข่งขันรายบุคคลการแข่งขันประเภทคู่และเข้าร่วมการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าเธอจะเอาชนะเม้งเตเต้เมื่อวานนี้แต่เธอก็อยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมในที่สุดและเป็นการยากที่จะบอกว่าสถานะของเธอฟื้นตัวได้ไกลแค่ไหนผู้ชมยังต้องการทราบว่าการโจมตีด้วยแสงสีแดงที่เธอแสดงเมื่อวานนี้สามารถทำได้อีกครั้งในสภาพที่อยู่คนเดียวหรือไม่ถ้าเธอทำได้ก็เดาว่าเธอจะได้แชมป์ ไม่กงจือไม่ทำให้ผู้ชมผิดหวังเมื่อผู้ตัดสินประกาศเริ่มเกมเธอยกขนนกสวรรค์ในมือขึ้น แสงสีเงินวูบวาบและสัมผัสของสีแดงก็วาบขึ้นมาทันที ทันใดนั้นผู้ชมก็ตื่นตา ในขณะนั้นคู่ต่อสู้ของเธอผู้เล่นมังกรพิษหดรูม่านตาลงทันทีและลมหายใจพิษที่กำลังจะพ่นออกมาทางฝั่งตรงข้ามก็ถูกพ่นลงบนพื้นตรงหน้าเธอโดยตรงด้วยหมอกพิษสีม่วงดำหนาเขาห่อหุ้มร่างกายของเขาอย่างรวดเร็วคุณสมบัติอีกอย่างของหมอกพิษก็คือมันสามารถปิดกั้นการรับรู้ เมื่อวันนี้กำลังดูการต่อสู้และเขาเห็นด้วยตาของเขาเองว่าแสงสีแดงอันทรงพลังที่ไม่กงจือปล่อยออกมาในที่สุดนั้นช่างน่ากลัวเพียงใดแม้แต่อาวุธวิเศษก็ยังถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ดังนั้นในเวลานี้เมื่อเห็นแสงสีแดงของไม่กงจือจากขนนกสวรรค์จะไม่กลัวได้อย่างไรเมื่อวานถามผู้อาวุโสว่าแสงสีแดงของไม่กงจือคืออะไรตามการคาดเดาของเผ่ามังกรมันควรจะเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังและไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไรแม้แต่ในบันทึกของศาลบรรพบุรุษ แต่แสงสีแดงนั้นไม่เพียงแต่ทำลายอาวุธเวทมนต์เท่านั้นแต่ยังทำลายวิญญาณที่ขุ่นเคืองทั้งหมดอีกด้วย แม้ว่าเม้งเตเต้จะไม่เสียชีวิตแต่การฝึกฝนดั้งเดิมของการพึ่งพาหอกสังหารโลหิตได้ถูกยกเลิกอย่างสมบูรณ์ความชอบธรรมที่เกิดจากแสงสีแดงค่อยๆหายไปก็ต่อเมื่อจักรพรรดิอสูรทมิฬได้ลงมือ อย่างไรก็ตามในขณะที่ผู้เล่นของเผ่ามังกรพิษพ่นลมหายใจออกมาต่อหน้าเขาแสงสีแดงก็ดูน่าตกใจ แต่ไฟสีแดงกระพริบครู่หนึ่งและหายไปอย่างสมบูรณ์ในชั่วพริบตาชั้นของประตูแสงสีเงินเปิดออกอย่างเงียบๆทีละอันล้อมรอบผู้เล่นมังกรพิษล้อมรอบมันอย่างสมบูรณ์ ผู้เล่นเผ่ามังกรพิษที่ถูกแสงสีแดงขัดขวางการรับรู้ของเขาถูกปิดกั้นในระดับหนึ่งเมื่อเขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติประตูแสงสีเงินล้อมรอบเขาไว้อย่างสมบูรณ์ ก๊าซพิษพุ่งออกมา มันถามตัวเองก๊าซพิษของมันคือพลังอันทรงพลังที่สามารถกัดกร่อนแม้กระทั่งอวกาศแต่เมื่อก๊าซพิษพุ่งออกมามันก็สามารถกัดกร่อนพลังของอวกาศได้แต่ก๊าซพิษส่วนใหญ่ยังคงถูกส่งไปที่ประตูอวกาศ พลังดูดที่แข็งแกร่งมาจากทุกประตูของอวกาศดูดก๊าซพิษที่ปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องล้อมรอบด้วยประตูอวกาศเมฆกงจือได้หายตัวไปนานแล้วรอยแตกของพื้นที่หนาแน่นเพียงครั้งแล้วครั้งเล่าตกลงมาจากท้องฟ้า ในระดับของพวกเขาการสูญเสียการเคลื่อนไหวครั้งแรกนั้นเทียบเท่ากับการสูญเสียโอกาสพิษของผู้เล่นเผ่ามังกรพิษนั้นน่ากลัวมากแต่ก๊าซพิษของมันจะต้องสามารถส่งผลกระทบต่อคู่ต่อสู้ได้ ด้วยพลังแห่งการเคลื่อนย้ายขององค์ประกอบอวกาศเมฆกงจือไม่ได้ต่อสู้กับมันเลยขณะโจมตีด้วยการตัดพลังอวกาศไม่ให้คู่ต่อสู้มีโอกาสเผชิญหน้ากันเลย เมื่อพลังแห่งอวกาศปิดกั้นโอกาสทั้งหมดสำหรับคู่ต่อสู้ที่จะหลบหนี ผลของเกมนี้ถึงวาระแล้ว ใช้เวลามากกว่า 15 วินาทีเมื่อผู้เล่นมังกรพิษถูกผลักไปข้างหน้าเขา3 เมตรที่ประตูอวกาศการกักขังในอวกาศก็มาถึงอย่างสมบูรณ์และในความสิ้นหวังเขาทำได้เพียงยอมรับความพ่ายแพ้เท่านั้น ถ้ามันปล่อยก๊าซพิษออกมาแล้วกระจายไปทั่วสถานที่ก็ต้องมีโอกาสในแง่ของความแข็งแกร่งมันยังเป็นการดำรงอยู่ของระดับสูงสุดลำดับที่ 9 และเป็นพิษอย่างมากและพิเศษมาก อย่างไรก็ตามมันได้รับอิทธิพลจากความประทับใจในความแข็งแกร่งอันทรงพลังของเมฆกงจือในการต่อสู้ครั้งก่อนซึ่งทำให้เมฆกงจือมีเวลาเตรียมการมากกว่า 5 วินาทีโดยตรง หลังจากชนะการต่อสู้เมฆกงจือก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ ในสายตาของผู้ชมทั่วไปเกมนี้เป็นจุดจบที่น่าผิดหวังแต่ในความเป็นจริงมันเป็นชัยชนะทางยุทธวิธีเมฆกงจือไม่ได้ใช้ระบำลับแห่งสวรรค์และเธอไม่ได้ใช้การแปลงร่างพยัคฆ์ขาวเอาชนะฝ่ายตรงข้ามการใช้องค์ประกอบเชิงพื้นที่ของเธอดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน แน่นอนว่าภูมิหลังของเธอมีความสำคัญแต่ด้วยการฝึกฝนอย่างเต็มรูปแบบของราชาอสูรนกยูงควบคู่ไปกับเสี่ยวซานผู้ที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากราชาเทพในทุกกรณีเป็นเรื่องแปลกที่ความเร็วในการปรับปรุงนั้นจะช้า จนถึงตอนนี้เสี่ยวซานแมวใหญ่และเมฆกงจือได้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศของการแข่งขันรายบุคคล